ชีวิตสงบเย็น เหมือนโลกรู้ว่า แสงแห่งปัญญาได้ถือกำเนิดแล้ว ทันทีที่ประสูติ พระกุมารไม่ได้นอนหรือต้องอุ้มขึ้นเหมือนเด็กทั่วไป แต่ทรงลุกขึ้นยืน แล้วก้าวเดินได้7ก้าวบนกลีบดอกบัวที่ผุดขึ้นมารองรับแต่ละย่างเท้า พระกุมารทรงเปล่งถ้อยคำว่า เราเป็นผู้เลิศในโลก เป็นใหญ่ในโลก เป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ความเกิดอีกไม่ได้มีต่อไป7ก้าวนี้ไม่ใช่เพียงการเดินทางทางกาย แต่คือสัญลักษณ์ของการก้าวข้ามโลกทั้งเจ็ด ก้าวแรก หมายถึงการก้าวออกจากกิเลส ความยึดมั่นในตน ก้าวที่สองการก้าวผ่านตัณหา ความอยากทั้งปวง ก้าวที่สามการข้ามอวิชชา ความไม่รู้แห่งสังสารวัฏ ก้าวที่สี่การตั้งมั่นในสติปัญญา เห็นตามความจริง ก้าวที่ห้าการพ้นจากมานะ ความถือตัว ก้าวที่หกการดับความหลงในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ก้าวสุดท้ายคือการถึงนิพพาน ความสิ้นสุดแห่งการเกิดอีกต่อไป พระพุทธเจ้ามิได้ถือกำเนิดมาเพื่ออยู่ในวัง แต่เพื่อตื่นขึ้นจากความฝันของโลก และปลุกให้สรรพสัตว์ทั้งหลายตื่นตาม เพราะ7ก้าวแห่งการตื่นรู้นั้น แท้จริงคือ7ก้าวในใจของเราเอง ก้าวละเล็ก ละน้อยที่พาเราจากความหลงสู่ความสว่าง จากก้าวเล็กๆของกุมารในวันนั้น คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ การเดินจากความมืด สู่ความรู้แจ้ง จากการเวียนว่าย สู่การหลุดพ้น นี่คือก้าวทั้งเจ็ดแห่งมหาบุรุษที่ไม่ได้มีไว้เพียงให้กราบไหว้ แต่มีไว้ให้เราก้าวตาม